ครับ สวัสดีครับพี่โอมังกรทรนงครับ สวัสดียามเย็น วันนี้สรุปผลงานนะครับ ของพี่โอแล้วก็เพื่อนมังกรแห่งน้ำใจทีม คือ มังกรชายแดนใต้นะครับบางนันกาโน่ จะทำคลิปทำภาพ ที่สนามนกกรงหัวจุกแดนใต้นะครับ3จังหวัดชายแดนภาคใต้ มามอบให้นะครับอำเภอจะนะจังหวัดสงขลาเป็นงานการกุศลนะครับ นั่นแหละครับที่พี่โอต้องการ เล่นนกกรงหัวจุกบางครั้งเราไม่ต้องเดินทางนะครับใครจะบ้าเดินทางได้76 77 จังหวัดทั่วประเทศไทยได้ตลอด แต่พี่โอทำได้นะครับ <laughs> คือ การมีเพื่อนฝูงที่ดีการเรามีมิตรภาพที่ดี เขาทำคลิปมาให้เราแต่ว่าเก็บคลิปให้เขาแต่งเติมคลิปแล้วก็สร้างคลิปให้สวยๆให้เขา เราก็มีผลงานเก็บไว้นะครับ นะวิธีการเล่นนกกรงหัวจุกของพี่โอ เพราะบางครั้งเราอายุมากขึ้นทุกวันนะฮะเราแก่ลงทุกวันหน้าตาก็เปลี่ยนไปทุกวันเราไปดูย้อนหลังคลิปที่ของเพื่อนๆหรือว่าภาพเพื่อนๆสักอันนั้น3-4 ปีที่แล้วนะครับแต่ละคนหน้ายังสดใสผ่องใสอยู่มาตอนนี้เป็นยังไงนะฮะนั่นแหละครับคือขั้นตอนที่พี่โออยากได้ เก็บประวัติศาสตร์เก็บเพื่อนฝูงดีๆไว้เราพูดคุยกันได้นะครับ สิ่งของมีค่าอะไรมันเอามาพูดคุยกันไม่ได้ครับนะ ดูแล้วชื่นชมส่วนตัวแต่ว่าเพื่อนนี่เราสามารถตอบโต้กันได้มีโกรธกันมีงอนกัน มีรักกัน ช่วงไหนที่ทำคลิปมาบ่อยๆเราก็สื่อสารกันบ่อยขึ้นนะครับแต่ช่วงนี้ฝนตกบ้างสภาวะเศรษฐกิจบ้างเข้าใจครับ แต่พี่โอก็มีคลิปตลอดให้ชมครับ ทำมาก็ 7-8 ปีคลิปก็ไปเป็นเกือบเป็นแสนแล้วมั้งครับภาพก็หลายๆแสนภาพพี่โอมีสามารถเอามาเล่นเอามาแชร์ให้เพื่อนๆมีความสุขได้เสมอทุกวันนะครับ ถึงวันนี้ถึงแก่เฒ่าครับ ลงคลิปได้ทุกวันนะครับเพราะว่าคลิปมันจะย้อนกลับมามันจะมีช่วงหนึ่งที่ช่วงว่าความทรงจำมันจะกลับคืนมาแล้วก็คลิปที่พี่โอ save เก็บไว้ ยิ่งพี่โอพยายามจะหัดเล่น TikTok หัดเล่น CapCut หัดเล่นสิ่งต่างๆมากมายที่จะ สามารถทำผลงานให้พี่โอได้เสมอแล้วก็เพื่อนๆได้ชื่นชม สิ่งดีๆลองดูสิครับภาพเพื่อนๆพี่โอพยายามส่งไปให้แล้วก็เพื่อนๆจะได้มีสื่อสารกับพี่โอตลอด ความสุขจริงๆนะครับ เราอยู่กับที่นี่เราสามารถที่จะ เชื่อมต่อมิตรภาพกันได้ ด้วยอะไรด้วยหนึ่งสมองสองมือแล้วก็วิธีการ ถามว่าพี่โอได้อะไรก็เนี่ยครับคลิปที่พี่โอเก็บไว้แล้วความสุขที่ได้ที่จะมอบเสื้อให้เพื่อนๆเสื้อมังกรแห่งน้ำใจทีม มันก็ ยากนะครับที่จะใครจะทำที่ใครจะนึกได้แต่ว่าเราคิดแล้วต้องไปต้องทำและไปให้ได้ให้ถึงที่เราหวังไว้ ขอบคุณมากๆนะครับเพื่อนที่ติดตามพี่โอมาตลอดพี่โอไม่ค่อยจะได้คุยอะไรมากมายพี่โอจะดูการกระทำของเพื่อนๆนะครับ ว่าเป็นยังไงนะชั่วโมงนี้นะเวลานี้ เพื่อนมันก็อย่างนั้นนะครับ มันก็มีงอนกันมันมีโกรธกันมีอะไรกันมั่ง แต่ว่าประเด็นคือคุณมีผลงานไหม <laughs> ถามถึงผลงานนะครับโยมีผลงานทุกวันครับมีตลอด ช่วงนี้ช่วงก่อนอาจจะโดน Facebook บล็อกบ้างอาจจะโดนสื่อต่างๆบล็อกบ้าง ก็เพราะว่าเราทำผิดกฎเขาเราเข้าใจนะครับ อย่างโพสต์นกโพสต์ไก่แจกโพสต์อะไรต่างๆแล้วถ้าผิดกฎเขาเขาก็บล็อกแล้วก็เข้าใจแล้วก็ต้องระวังตัวหน่อยเอาตัวให้รอดในสังคมสื่อสังคมโซเชียล แต่ตอนนี้ก็พยายามจะแก้ไขปรับปรุงครับแต่ว่าคลิปต่างๆยัง save เก็บไว้นะครับภาพต่างๆยัง save เก็บไว้ แล้วพี่โอพยายามจะสื่อสารบ่อยๆจะมาพูดคุยกับเพื่อนบ่อยๆบางทีอาจจะไลฟ์สดนะครับลองดู <laughs> พี่โอไม่ค่อยชอบจะออกสื่อเท่าไหร่แต่ว่าจะพยายามนะครับ เพราะว่าเรางั้นตามเด็กไม่ทันครับตามโลกไม่ทันตายครับตกยุคตกสมัย แล้วเราจะอะไรไปอยู่ในสังคมโลกโซเชียลอย่างนะครับ เปลี่ยนแปลงได้เปลี่ยนแปลงนะครับเพื่อนๆมาทำสื่อด้วยกันส่งคลิปส่งภาพมาให้พี่โอ มันไม่ยากแล้วครับ หนึ่งสมองสองมือโทรศัพท์หนึ่งเครื่องเราทำอะไรได้มั่ง ศึกษารายละเอียดดีๆยังไงก็ เย็นนี้ก็ทานข้าวให้อิ่มอร่อย <laughs> พักผ่อนพรุ่งนี้ก็เริ่มทำงานอีก ขอบคุณมากๆครับที่ติดตามพี่โอสวัสดีครับผม